อันแรกเลยแน่นอน เราเป็นมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นวิชาการต้องต้องต้องมาเป็นเบอร์หนึ่ง ใช้ภาษาอังกฤษว่า academic excellence แต่ว่าก็ต้องมี innovation ด้วยหมายความว่าเป็นวิชาการที่ใช้ประโยชน์ได้นะด้วยในเวลาเดียวกัน อันที่สองก็คือว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยมามามากแล้วนะครับถือว่าเรียกว่าได้เป็น smart แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่อยาก smart อย่างเดียวเราอยากดีด้วย ดีต่อสิ่งแวดล้อมดีต่อดีต่อไอ้สังคมของเราเองที่อยู่ใน campus แล้วก็มีจริยธรรม มีมีความเป็นธรรมนะฮะสูงอันนี้ก็เป็นเป็นข้อที่สองข้อที่สามที่เป็นข้อที่ค่อนข้างใหม่เนี่ยก็คือเรื่องเราอยากจะใช้ทรัพยากรทั้งหลายที่เรามีเนี่ย ไปหารายได้ ให้มากที่สุด เพื่อจะได้มาเสริมความเข้มแข็งของเราในการที่จะทำงานทั้งวิชาการแล้วก็ช่วยสังคม ส่วนข้อที่สี่เราทำอยู่แล้ว ก็คือมีบทบาทในการช่วยพัฒนาสังคม ก่อนหน้านี้เราอาจจะไปร่วมไปทำไปนำเขาอะไรเงี้ย อันใหม่นี้เราอยากจะทำร่วมกับชุมชนนะฮะให้ให้มันเกิดประโยชน์โดยตรงแก่เขาคือ active มากขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมกับเขานี่เป็นสี่ pillar ใหญ่ครับ